อยู่ในน้ำ
อืม
เพิ่นเฝ้าสมบัติเฝ้าอิหยังอยู่หั้น เราก็เอา เราก็ เราก็เฮ็ด แนวใดมันดีเราก็เอาหมดล่ะอยู่นี่
อืมแม่นเฮาก็
เราบ่ได้ลบหลู่บ่ได้หยังเดะ
ปรารถนาสิ่งดีๆทุกอย่างเฮาศรัทธาเบิด
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานับถือเรานับถือเขาเจ้าเพิ่นก็มาอยู่นำเราคันเราบ่นับถือเพิ่นก็
เป็นครูบาอาจารย์เฮาเบิด
เออ
บ่อยู่ก็คือมนุษย์เรานี่ล่ะ
นี่
มนุษย์เราดีกับไผก็บ่อยู่
อันนี้
อันนี้คำดำตัวนี้พ่อ
คำดำสิเอาไปแกะ อั่น เป็นปู่นาคานาคปกอยู่
พระ
อ๋อ
อั่น ชุมแพ
โอ้โอ้
เออ
ค่าแกะเขาสิเอาพันห้าแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเขาแกะ
โอ้พ่อพ่อจ้างอยู่ล่ะ
หะ
คำดำตัวนั้นแม่น
พันหานี่พ่อจ้างบ่ก็แก่ใช่อยู่
ก็พอจ้างแล้วเนี่ยนะ
เออคำดำ
มันแก่นน่ะ
เบิ่ง เออ พันห้าพะนะว่า
อืม
สิเอาไปตั้งหน้ารถ
พันพันหาเป็นให้มันแก่อยู่
เออ สิเอาไปตั้งหน้ารถ
เนี่ยคือรูปใบโพธิ์ได้ตัวนี้
เบิ่งเนาะ เออคำดำเนาะ
เออ นั่นแหละ
เนี่ยสวยขึ้นหน่อยจับมันแล้ว
อืม คำดำหนูเห็นแล้ว
อืม
อืม
คำดำเย็นดี
ทองคำก็เกิดจากสิ่งดำๆนี่ล่ะ
จ้าสาธุ
อืม นั่นล่ะ
อีหลี
จั่งว่านั่นล่ะ
มันอยู่นำกันเนาะแนวนี้เนาะพ่อคำเนาะ
อ่า มันอันเดียวกันเลยล่ะ
มันเป็นของอยู่นำกัน เออ
อ่า
นี่ล่ะ
ขันชุบน้ำดำเนี่ยกันถึงน้ำประสานเขามันจะเป็นทองทันทีเขาเรียก
อืม
อืม
ว่า
เป็นของมานำกันนะ
อ่าทองคำเกิดจากสิ่งที่ดำหินดำ
เออ
แร่ดำ
อืม
ทองคำเกิดจากสีดำเนี่ย
เบิดเดี๋ยวนี้อันบัดนี้บัดนี้ยกอยู่พม่าหนูนั่งเห็นหลายหลายหนูจะมีโอกาสไปไหม
อ่า
<laughs> มันจิตของหนูมันไปเบิ่งแหมสาธุจังหวัดเลยหลายเด้ของที่ไหนแม่นนี่ล่ะมื้อใดเฮามีโอกาสไปหน้าบ้านเฮาไปตัวอะไรยังว่าสิไปอยู่
อืม ผู้ว่าผลงานผู้ว่าไปผู้ละกาย อ่ารอให้ผลงานนี่ก่อน
เออ เอาพ่อ
อืม เออ
ไปนี่จังคุยกันไหม
มันสิบ่ทันบ่ติ
เพราะว่าหนูทำเวลาลูกศิษย์สิขอหาหนูก่อนเที่ยง
อันนั้น เมื่อมื้อนั้นเพิ่นทำพิธีตอนเย็นบ่
ตอนเย็น
เพิ่นสิสวดยามมื้อคืนนำ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาอยู่
อ่าตอนเย็น
ปู่มาโลด
นั่นล่ะ
เพราะว่าคันบ่ได้พักนี่ก็สิพักกันอยู่อยู่
อืม พ่อก็เอาเบอร์เราไว้ตัวเอาเบอร์
เจ้าแม่ชี
อืม
ผสมไว้
บ่บ่จำทางได้อยู่ติ
จำทางได้อยู่ดอก
เออเอาเบอร์ไว้ก็ดีได้อล่ะ
อยู่วัดบ้าน อยู่วัดบ้านเกิ้งน่ะ ก็คันเรามาจากขอนแก่นก็อยู่วัดบ้านเกิ้งโลด
โอ้อันนั้นเราหูจักอยู่เรามาดูอยู่
พ่อใหญ่เมียนเรารู้จักกันอยู่
เออนั่นล่ะ
หนูพาเรามาฝากตัวแล้ว <laughs> หนูพามาเปิดตัวแล้ว
เพราะว่า อยู่หั้นคนก็มา มื้อนี้สิเข้าไปอยู่ประมาณจักแล้วนี่แล้วเราสิไป
หนูพาเราไปหาหอปอหำหมดล่ะ
อืม
พักเฮาเดี๋ยวจะคุย
นะ
นะครับ
กันอีก
เริ่ม
จ้ะ
เรื่องกันเริ่มรู้จักกันแล้วมันก็
เวลามันหน่อย
เอา
ดีซะละ
ไป
หนูนัดของมื้ออื่นเพราะว่าหนูสิลงเรียนมื้ออื่นก็เลยจำเป็น
จ้ะ บ่กินข้าวก่อนเนาะ บ่กินข้าวก่อนเนาะ
เข้าไปหาเพิ่นอีก
ไปกินหนาบุญละพ่อบ่
อืม อืม
จ้ะสั่นเด้อค่ะ
ไปไปไป
สาธุ
ไปไป
เดี๋ยวจะคุยกันอีก
แต่ ตอนนี้คณะ สายปู่ฤาษี สายพระแม่กวนอิม อืม
เอาบ่ก่อนมันจะรับเป็น
เนาะงามงาม
งามบ่
งาม
<laughs> โอ้ยก็นี่ล่ะสิเฮ็ดนี่สิเฮ็ดถ้ำมันออกมานี่ล่ะเนี่ย
โอ้ใช่
เขานี่เด้เขาก็เฮ็ดมาจากซื่อนี่
อ๋อ โอ้เฮ็ดเฮ็ดปากปากปากเป็นปากถ้ำเลย
เป็นเป็นสิเป็น
อา
เอ่อถ้ำอยู่ทางหน้าแล้วก็สิเฮ็ดเป็นหินย้อยลงมากวมทางหน้าเลย
อา โอ้ อืมโอ้งามแล้วเนาะ
แล้วก็แม่นองค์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 ปู่เพิ่นก็สิอยู่หม้องนี้นี่
อ๋อครับ
องค์ปู่เพิ่นสิอยู่นี่เพราะว่า
อ๋อ
อันนี้เราก็สิเอาออกอันนี้ก็สิเฮ็ดกวมหมดเลยนี่
อ๋อ
คนเข้าก็สิได้ลอดเข้าไปจั่งซี้ล่ะ
เนาะมันจะงามอาๆๆดีๆๆ
เขามาเฮ็ดให้ เพราะว่าเพิ่นให้มาเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
ขอเพิ่นได้สำเร็จเด้ทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานเขาได้สำเร็จเขาก็
อา อ๋อ อืมใช่
ได้โชคได้ลาภ
อา
เขาก็สิมาเฮ็ดผู้นั้นก็มาเฮ็ดผู้นี้ก็มาเฮ็ดซุมหมอร้องหมอลำก็สิมาเฮ็ดก็เอา
อืม
เฮ็ดกันไปหั้นตั่ว
ดีๆ
นี่
ดีแหละมาทางนี้ไปไสบ่ได้มันก็เป็นแนวนี้อยู่นี่ล่ะ <laughs> เออ
ก็มันเท่านั้นแหล้ว ก็บั้นปลายชีวิตแล้วนะ
อา
บั้นปลายชีวิตแล้ว
โอ้ ได้สร้างใช่ไหม
อันนี้มาจาก มาจากลาว
โอ้มาเฮ็ดงานของเขา
เขามาจากไอ้พู้นล่ะมุกดาหารพู้นล่ะข้ามมาจากมุกดาหาร อันนี้ล่ะองค์แรกเพิ่นมาอยู่นำนี่ เพิ่นเฮ็ดเจ้าหล้าแห่งเมืองบาดาลเนี่ย
อืม
องค์ธนบดีศรีสัตนาง
อืม
มันเราก็เลยเฮ็ดองค์นั้นมาอยู่ก่อนเนี่ยองค์นั้นมาอยู่ก่อนมาอยู่ตั้งแต่ แรกๆตอนเรามาอยู่เลย
โอ้
เออไปๆครับ
ไปเดี๋ยวสิมาหาดอก
ไปๆโชคดีโชคดี เออ เออ นะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ